โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Raz แล้วกันเนาะ ก็ ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่น Raz เท่าไหร่ อาจจะฝีมือกากๆหน่อย ถือซะวันนี้มารีวิว skin Saitama Cosplay แล้วกันนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมเนาะ <laughs> ใส่ท่าเต้นมาทำไมท่าเต้นเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยว ท่าอะไรเนี่ย อ๋อ อะไรนี่ โอเค เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะ skin นี้มันดูแบบ เอาฮานะเราว่า skin นี้เอามาเอาฮาเฉยๆเปล่า เนาะ ไม่เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันยังไงเนาะ แต่ว่าก็ดูตลกดี โอ้โห เจอซาต้าด้วย ไม่ ไม่ ไม่รู้จะไหวเปล่า หาละ ถ้าฝั่งนั้นเล่นซาต้าหัวขึ้นมาเราแย่แน่เลยอะ เฮ้ย ไม่ได้เล่นนานมาก นานๆจะจับทีนะแลส นี่เน่ นี่เน่ ที่จริงก็เป็นแค่ชุดคอสเพลย์เนอะ พวก skill ต่างๆก็รู้สึกจะน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนปะ รู้สึก เราเอาตัวหมวกแดงมาไม่รู้ work ไหมอะ แนะนำกันได้นะว่าเล่นยังไง เราอาจจะเล่นแบบงงๆหน่อย เราก็งงตัวเองเหมือนกัน รู้ว่าเป็น mage อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาหนาเชียวตรงนั้น โอ้ย อู้อู้โอ้ยคิดว่าจะแย่งนกทันไม่ทันอ่ะ ไม่รู้เราใช้แต่ skill สองอ่ะ เราไม่กล้าใช้ skill หนึ่งแหละ กลัวกลัวตาย ต้องใช้ skill สองไว้ก่อนเนาะ แต่ Raz ดีนะ สมมติใช้ skill แล้วมันสามารถแบบ ถ้าเราถ้าเรากดเคลื่อนที่มันจะไปในทิศทางที่เราเลือกได้ เออ เราชอบตรงนี้แหละ เออ เหงาจัง แต่ไอชุดของ Raz คอสเพย์อุปกรณ์เยอะเหลือเกิน แต่เราเนี้ยยังไม่ได้ไม่ครบเลยนะ เหลืออีกนิดหน่อยจะครบแล้วล่ะสำหรับ skin ของ Raz นี่นี่นะ โอเค ก็ดูเหมือนเดิมนะแต่ละ skill ชุบ อุ้ยข้างล่างโหดอยู่นะ โอเค อุ้ยอุ้ยนี่แน่ อืมบอกให้แมนเดอร์โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหน่ากลัวจากฝั่งนั้น โอ้ยฝั่งนั้นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยไม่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 อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิช่วยเพื่อนก่อนดูแต่ตอนนี้ โอ้ย โอ้โห อันตรายสุดๆเลยว่ะแต่ว่าให้เพื่อนกลับไม่มีใครกลับเลย <laughs> เลือดน้อยทุกคนเลย โดนเก็บแน่เลย โอ้โหเราไม่มีใครกลับด้วยนะ โอ้โห ซาตะปุ๊บเละเละเละ เละ โห ซาต้าโหดอ่ะเกมนี้เราโดนซาต้าเล็งแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ทำไงดีนะ เดี๋ยว ต้องหาวิธีจัดการซาต้าก่อนเนาะ โอเค วิ่ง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  เฮ้ย เลื่อนหน่อยก็ไม่ถอยสักที จริงเมื่อกี้ไม่มีใครถอยเลย โอ้ยซาต้าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะนี่ดิ เอาไปมึงมัด ที โอ้ยเก็บคิวไม่ได้เลยอ่ะตายไปแล้วหนึ่งเสียใจ โหเดอะแฟตมาฮะโอ้ย น่ากลัวน่ากลัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลัวโดนสตันกิลเดอร์จังเลย โอ้ยโอ้ยอย่าอ๋อแต่มันใช้มาแล้วนี่นะ อันตรายสุดๆไปเลย โอ้ยย้อนย้อนย้อน อย่าขอเก็บหน่อยสิ โอ้โอ้โหซาต้าอีกโอ้โห โอ้โหร่างอันตรายสุดแบทแมนไหวปะเนี่ย โหอยากเข้าไปช่วยนะแต่ตัวมันน่าจะรุมหลายตัวอยู่นะ โอ้โห มาทั้งกองทัพเลยปะเนี่ยแค่แบทแมนตัวเดียวเล่นใหญ่กันไปเปล่าโอ้ยอย่าเข้ามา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 เอ้ยโอ้ยเอ้า โอ้โหซาต้าเก็บเลยนี่ถ้าวงมันกว้างกว่านี้เราโดนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ เกือบแล้ว อย่างน้อยก็ได้คิวแรก นี่ใช้แต่ skill สองไม่กล้าใช้ skill อื่นเลยฮะ โอ้ยกลับไปว่ากลับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวปล่อยไปป้อมละไม่ไหว มันโดนยอนแน่ โอ้ยอันตรายจริงๆชีวิตเล่นแลส อีโมโห โมโห อืมโหข้างบน ตุมนับเหลือเกินเอาให้ได้ดีก่อน ได้บูมสติกก่อนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เจอหมัดเดียวจอดหมัดเดียวจอด <laughs> คู่คู่ไปงั้นแหละ เอา skill ให้โดนก่อนนะ <laughs> โอ้ย มา ช่วยไอ้นี่ก่อนโอ้ยฟัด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 โอ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว มา เฮ้ยเอาเลยเอาเลยจัดการกิลเดอร์กิลเดอร์โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอเค เฮ้ยทอนมาแล้ว จัดการเลยทอนเก็บ อย่า จะทอนหน่อยเป็นไงเป็นไงเอ้ยเอ้ยโอ้โหคิดว่าจะได้ลาส เฮ้ยเฮ้ยไปไกลไปไกลไม่ต้องเข้ามานะ ไม่ต้องเข้ามานะ ไม่ไหวอะถ้าเจอซาต้าคือถ้าใช้ ulti ก็คือรีบหนีนะไม่ไหวอยู่ต่อไปก็ไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียว ย้อนย้อนเก็บเนี่ยไม่ใช่ย้อน ชื่ออะไรนะทอน แล้วก็เก็บย้อนด้วย โอ้น่าเก็บย้อนสุดๆไปเลย หืม เอาไงต่อโอ้โหปิง โอ้โห แดงเชียว โอ้ยไม่ไหวแน่เลยเจอเน็ตแบบนี้ <laughs> เละเละละโอ้ เริ่มแล้ว ดูเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายตอนนี้เป็นสีเขียวละแดงละส้มเหลืองโอ้โหชีวิต ฮะ อุ้ย อ่ะ สปอนเซอร์ต้องเป็นร้านเน็ตด้วยไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยเน็ต โอ้ยโอ้ยเก็บได้เฉยยังไงขนาดปิงอยู่นะ โอ้โหแล้วเลือดน้อยก็ไม่กลับกัน กลับไหม กลับเถอะ เรากลับละใครไม่กลับเรากลับแล้วนะ ออกอะไรดีอะ จะเจอซาต้าแล้วว่าออกอันนี้ไว้ดีกว่า เอาเอาให้รอดเอาให้รอด โอ้ โอเคปล่อยกะปล่อยล่างให้แบทแล้วกันเอาไปกลางก็ได้ กว่าจะวิ่งไปถึงป้อมแตกก่อนไหมเนี่ย พลังคีปตีป้อมนี่เลยออกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ไปไหนอี นี่ล่ะ The fat ดอ The fat ดอ The fat เหรอ อุ๊ยเจ็บนะ โอ้ยอีกนิดนึง The fat โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวจะโอ้ยนิดนึงถึงโอ้ยถ้าเมื่อกี้โดนนะน่าจะไปได้เหมือนกันแหละโอ้ยเสียใจเสียดาย ต่อต่อต่อเฮ้ย โอ้โหเน็ตเน็ตอย่างกระตุก โอ้โอ้ยโอ้ย อ๋อ เริ่มแดงแล้วเริ่มแดง เฮ้ยเดอะแฟตเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดอะแฟต เฮ้ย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 ออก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 ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหคือถ้าอยู่ตายแน่นอนซาต้าเมื่อกี้ เละ โอ้โห ไม่ไหวอะเลือดเราไม่พอ โอ้ยลุ้นโว้ย ยังมีลุ้นอะ โอ้โหดู ปิงขนาดที่จะหลบซ่อนในหญ้ายังต้องออกมาข้างนอกโอ้ยชีวิต โอ้ยเน็ตยี่ห้ออะไรดีถึงจะไม่ปิง ไม่ไหวไม่ไหวเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเน็ตก่อนฮึบลองมาใช้ Wi-Fi ดู เผื่อจะดีขึ้น เฮ้ย เฮ้ยมานี่ เออก็ดีขึ้นมานิดนึง ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบอุ้ย ไงขนาดคีปเราต้องใช้อันติใส่เลยอะไงโหดปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่พอใช้กับคีปเสร็จไม่มีคีปไอ้ไม่มี skill ตียอน เออ ไปช่วยเอลสุแล้วกันอืม กลัวเฮ้ยไปไปข้างหลังเดี๋ยว ไม่ไม่ไปละ เอ้ยเฮ้ยเออคิดถูกที่กลับมาฮะ มาสิเดอะแฟตมาสิมาสิเดอะแฟตมาสิ เดอะแฟตเข้ามาเดอะแฟตเข้ามา นี่ น่าแหละเราไม่กลัวซาต้าแหละหลังจากนี้ อันนี้กันเมื่อกี้เหมือนเห็นแฟตใช้ไอ้นี่น่าจะได้ละ ได้เกาะเวทมา เฮ้ยนี่นะลุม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 เก็บเก็บไปหนึ่ง เออ แต่เราว่าทีมเราเกิดแล้วมั้งเนี่ย ดูจาก score kill อุ้ยอุ้ยซาต้าอย่าเข้าไป เฮ้ยสิบโหดจังแฮะ เออทอนทอนน่าจะนำนะได้ดูจากเลเวล โอ้ก็จะตีตายนี่เนี่ยนี่เนี่ยโหเสียเปรียบจังเลือดเราก็บางตัวก็บางเออเดอะแฟต เอาซี่เอาซี่ เอาเอายอนโอ้โหเมื่อกี้เหมือนคิดว่ายอนหลุดซะอีกตามเก็บซะหน่อย เฮ้ย เอาไงดี ถอยไม่ถอยไม่ถอยเออไม่ถอยก็ไม่ถอย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกิลเดอร์นายจะเอากับเราเหรอเออทอนจัดไปสิ โอ้โหสัตว์ตายแก เข้ามาดีเรามีอมตะนะ เข้ามาดีเออโอ้โหทอนทอนจะเก่งไปไหนนะโอ้โหทอนอันนี้ไม่ไหวมั้ง ช่วยได้ไหมเนี่ย ตัวบางทั้งคู่เลยโอ้โหเอ้าอุ้ย หลังหลังอันนี้ก็ตบได้เหรอโหดไหมเอาอันนี้ไปล่อกัน เออว่าแล้วเชียวติดกับนี่นี่โอ้ยเออนี่ด้วย โธ่เออเลย อ้าวมีคนเก็บไปแฮะ โอ้เมื่อกี้คือแบบอุตส่าห์วางล่อแล้วนะน่ะ <laughs> โอ้ย ทีมเราโยนจัดๆเลย โอ้ย โอ้ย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  ว้าวโดนโดน เดี๋ยวไปเคลียร์ล่างดีไหมเนี่ย ล่างดูสุ่มเสี่ยงกันเนี่ย เออ อ่ะเรามาเคลียร์ creep เนี่ยเคลียร์ creep ยังต้องใช้ skill อะไรเงี้ย เก่งจริงๆนี่ เอ๊ะป่าไม่ว่าเราหรอกเนาะ ขโมยหน่อยนะ นี่เนี่ยอุ้ย <laughs> ทะลุ แรงไปทะลุเลย ออกอะไรดีอะ ออกจอกคอแหละน่าจะเจาะคอแล้วเพราะว่าฝั่งนั้นน่าจะเริ่มออกเจาะคอแล้ว แต่ตัว damage เวทหลักๆก็มีแค่เราปะ เออเออย้อนมาสิใครก็ได้มา <laughs> โอ้ซาต้าซาต้า แหมซาต้า ทอนก็โหดเกินโหดเกิน เอา โง่คิดว่าจะได้ลากกลับมา พลาดอะพลาดพลาดพลาดเอาไหม เฮ้ย เจาะออกออกกันเนี่ย จุบชุบ โอ้อีกเยอะแค่ไหนถึงได้เจาะเกาะนี้อ๋อได้แล้วนี่นะเดี๋ยวเปลี่ยนกันชุบ กดเพลินไม่รู้แล้วเนี่ย <laughs> นี่ยังไง ทีมโหดไปเกินเอานี่กัน ขนมแข็ง เออ โอเคมา โอ้โอ้โอ้มาสิเอาหนีไปเร็ว ได้เดี๋ยวเราถ้าเราขอป้อมนะ เราขอป้อมนายแล้วกัน โหทอนโหดเกิน เรายังเล่นทอนไม่โหดเท่านี้เลย อืม แทบไอ้กะอืมจบจบอ่ะเราก็โอ้เราไม่มีใครตีป้อมเลย อ่าอีกสักหน่อยก็ได้ เอ้ย โอ้กิลเดอร์ น่ะ อ่าเฮ้ยอ่าเฮ้ย นี่แต่เราว่ามันมันมันควรจบปะ โอ้ยไอ้โดนอมไปอีก อันนี้ก่อนนี้ก่อน ตั้งหลักตั้งหลัก นิดนึง เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โห อุ้ยโหเมื่อกี้โดนนะแต่เบาไปหน่อย เฮ้ย นี่เนี่ย เดี๋ยวแฟดมาให้ให้คร่า นี่ก็ช่างอมจัง อ่า ให้เกมนี้ยอนไม่ใช่ยอน <laughs> ทอนแบกอุ้ย เดี๋ยวไม่มีแฟตนะ เอาไปเลย เอาไปเลย <laughs> เราปิดเกมเองแล้วกัน ไม่มีใครตีเราตีเองนี่แน่ นี่แน่ แต่โจมตีเบาอ่ะ นี่เน่ นี่เน่ โอ้ย skill นะทำความเสียหายกับป้อมบ้างนะ โอ้ย โอเคครับ <laughs> ชนะเนาะ ทอนน่าจะแบกไปดูอีกทีแต่คิดว่าน่าจะเป็นทอน ไม่น่าเป็นเรา ฮะเห็นไหมว่าแล้วเป็นทอนจริงด้วย โอ้สร้างความเสียหายเยอะเนี่ยสี่จุดสองกว่า สี่สองจุดหนึ่งเลยนะเนี่ย เอ็ม วี พี ก็ไม่แปลกหรอกไม่แปลกใจเลย โอ้ ได้แปดจุดเจ็ดเนี่ยโหอันดับสามเนาะ โอ้โหฝั่งนู้นทำไม <laughs> หนึ่งกว่าไอ้หนึ่งโอ้โห อยู่ออกของโหออกของหกอ๋อย้อนเป็นป่าเขาไม่แปลกหรอกที่เกิดโอ้โห สร้างความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหาย สิบสอง โอ้ยก็น้อยจริงๆอะแหละ โอเคก็เล่นเล่นได้ประมาณนี้แหละก็ไม่เล่นเก่งมากแต่ดูโอ้โหทอนกับแบท ขยันคิวจริงๆเลย โอเคครับสำหรับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมถึงคลิปถึงตอนนี้ก็ฝีมือเล่นอาจจะไม่ได้เก่งมากก็คอมเมนต์เอ่อ คอมเมนต์บอกได้นะว่าต้องแก้ไขไงบ้าง ก็ ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้งสองร้านด้วยเนาะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็เพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะก็ฝากทั้งสองสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะ